เทศบาลตำบลเวียงตาล ได้กำหนดแนวทางในการพัฒนาท้องถิ่น ภายใต้วิสัยทัศน์ เวียงตาลน่าอยู่ ชุมชนเข้มแข็ง เศรษฐกิจมั่นคง สิ่งแวดล้อมยั่งยืน ถือเป็นบริบทการดำเนินงานการขับเคลื่อนงานของเทศบาลตำบลเวียงตาล กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2552 โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำปาง สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน และเทศบาลตำบลเวียงตาล ภายใต้แนวคิด คุณภาพแห่งชีวิต ปฏิทินแห่งความหวัง จากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอน ตามหลักการประชาชนออม1ส่วน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น1ส่วน และรัฐบาล1ส่วน ในช่วงแรก กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล ประสบปัญหาในการบริหารจัดการกองทุน ทำให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่น ในการดำเนินงานของกองทุน คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลเวียงตาล ได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้ดำเนินการแก้ไขปัญหา โดยเข้าไปดำเนินการวางรากฐาน การบริหารกองทุนให้แก่ประชาชน โดยกำหนดโครงสร้างและคัดเลือกคณะกรรมการบริหารจัดการกองทุน อันเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจ ร่วมรับผิดชอบ นอกจากนั้นยังได้จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล ออมบุญ ออมทุน คนเวียงตาลดูแลกัน และจัดสรรงบประมาณสมทบอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความมั่นคงและความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชน ตลอดจนสนับสนุนบุคลากรของเทศบาลตำบลเวียงตาล ในการประสานงาน ให้คำปรึกษา และนำเทคโนโลยีในการจัดทำระบบบัญชีกองทุน มาใช้เพื่อการจัดทำบัญชีที่มีความถูกต้อง โปร่งใส น่าเชื่อถือ ตรวจสอบได้ ปัจจุบันกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล สามารถขยายเครือข่าย สวัสดิการชุมชนไปยังประชาชนในพื้นที่ตำบลเวียงตาล ครอบคลุมทุกกลุ่ม ทุกวัยได้อย่างต่อเนื่อง มียอดเงินเพื่อใช้หมุนเวียนในการดำเนินงานจำนวน 3,604,060 บาท.45 สตางค์ และมีจำนวนสมาชิก 2,603 คน ที่ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน จำนวน 11 หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ 30.66 ของจำนวนประชากร กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล จึงถือเป็นกลไกหนึ่งในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล โดยการนำประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ซึ่งมีเทศบาลตำบลเวียงตาล เป็นผู้ให้การสนับสนุนด้านการบริหารจัดการ บุคลากร สถานที่ดำเนินงาน เทคโนโลยี การประชาสัมพันธ์ และสมทบงบประมาณ เพื่อเสริมสร้างให้กองทุนมีความเข้มแข็งมั่นคง และยั่งยืน ภายใต้วิสัยทัศน์ เวียงตาลอยู่ดีมีสุข เทศบาลตำบลเวียงตาลร่วมกับกองทุนสวัสดิการชุมชน ได้ขับเคลื่อนการดำเนินการจัดสวัสดิการในด้านต่างๆ ให้กับสมาชิกในชุมชน แบบครบวงจรชีวิต ภายใต้ระเบียบข้อบังคับของกองทุน เมื่อสมาชิกกองทุนเป็นสมาชิกครบ 6 เดือนขึ้นไป โดยจัดสวัสดิการจำนวน 12 ประเภทได้แก่ การคลอดบุตร การเจ็บป่วยอุบัติเหตุ ในการรักษาตัวในโรงพยาบาลจำนวนคืนละ 200 บาท ไม่เกินจำนวน 5 คืนต่อปี การบรรพชาหรืออุปสมบท การเกณฑ์ทหาร การมอบทุนการศึกษาในแต่ระดับชั้น ค่าทำศพและพวงหรีด มอบเงินขวัญถุงแก่สมาชิกที่เป็นสมาชิกมากกว่า 10 ปี สวัสดิการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ในการออกเยี่ยมประจำปี เงินขวัญถุงแต่งงานสำหรับลูกสมาชิก สวัสดิการผู้สูงอายุในการออกเยี่ยมประจำปี จัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพ และสวัสดิการผู้ทุพพลภาพ เทศบาลตำบลเวียงตาล มุ่งหวังให้ประชาชนได้รับสวัสดิการชุมชนที่เพียงพอและทั่วถึง เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี พึ่งพาตนเอง ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สู่การนำมาปฏิบัติในรูปแบบของกองทุนสวัสดิการชุมชน ซึ่งถือเป็นกลไกหนึ่งในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล โดยการนำประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ตามแนวคิด คิดเป็น ทำถูก โปร่งใส มีวิสัยทัศน์ ประชาชนมีส่วนร่วม เพื่อชีวิตที่มั่นคง เพียงพอ เริ่มจากการพึ่งพาตนเอง แบ่งปันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ยึดการให้อย่างมีคุณค่า รับอย่างมีศักดิ์ศรี มีการจัดสวัสดิการต่างๆ แบบครบวงจร ตั้งแต่แรกเกิด เจ็บป่วย จนเสียชีวิต งานตามผลงานดังกล่าว เกิดจากการที่เทศบาลตำบลเวียงตาล ได้สนับสนุนการบริหารจัดการ การดำเนินงานของกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล ร่วมกันดำเนินการสร้างกลยุทธ์ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กับคณะกรรมการกองทุนผู้ดำเนินงาน ตลอดจนเป็นที่ปรึกษา และคอยประสานงานให้การดำเนินงานของกองทุน ประสบผลสำเร็จเป็นที่ยอมรับจากชุมชน และระดับจังหวัดจนได้รับรางวัล โดยกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเวียงตาล เป็นองค์กรสวัสดิการชุมชนต้นแบบที่มีการบริหารจัดการที่ดี และมีการจัดสวัสดิการชุมชน เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีการให้อย่างมีคุณค่า และรับอย่างมีศักดิ์ศรี